เพลงนี้ มันกลับมาอีกแล้วค่ะ
เจ๊คะเจ๊เก่งมากเลยที่ยัดห่วงอันนั้นเข้าได้
แต่มันไม่ไปไหนเลยนะ
ดูน้องสิคะเสื้อน้องยังแทบแตกเลยค่ะ
แล้ว
อ่าคุณผู้ชมจำได้ไหมคะนี่คือแฟชั่นของปีพศนี้เลยทีเดียวเอ๊ะไม่ได้ประชดใครนะคะ
เปล่าเปล่า
เพียงแต่ว่าเราเตรียมไว้คุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าไม่ท่วมก็ถือว่า happy ไปอย่างเงี้ยเออ
แต่ถ้าหากว่าท่วมก็ถือว่าชุดของเราเด่นที่สุดเพราะเรากำลังอัดเทปเทปนี้เนี่ยนะคะในเดือนปลายเดือนกันยา
ใช่แล้ว
และออกอากาศ 14 ตุลาค่ะคือวันนี้นะคะอาจจะบ้านท่านอาจจะมีทะเลสาบในห้องรับแขกแล้วเหมือนปีที่แล้วแต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าเออเราก็สนุกสนานกันไปนะถอดเก็บไว้ได้ค่ะเพราะตอนนี้ยังไงยังไงน้ำก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นในโลกนี้อย่าอย่าทิ้งไปอย่าทิ้งไป
ค่ะค่ะ อ๋อ แต่ไม่ท่วมก็ดีเพราะว่าพ่อค้าแม่ขายเขาก็ยังจะทำมาหากินได้อยู่เราก็ยังไปตลงตลาดได้เนาะแต่วันนี้เนี่ยไอ้หมวยเล็กถึงไม่มาแต่ว่าตัวนางก็จะพาเราไปเที่ยวตลาดที่น้ำไม่ท่วม
ไม่ท่วมแน่นะ
ณวันนี้นะอ่าแต่ว่าวันที่ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างไม่รู้พาไปที่ตลาดน้ำวัดจำปาค่ะไปดูว่าสนุกแค่ไหน
โอเค
วันนี้เขาพูดถึงวัดจำปาแถวพุทธมณฑลสายหนึ่งกันสักนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าวัดแทบแตกครับคุณผู้ชม <laughs> ผู้คนเนี่ยไปกราบไหว้หลวงพ่อโชคดีขอให้มีโชคมีลาภในช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนใกล้วันหวยออกแบบนี้แหละครับ <laughs> เอาอย่างนี้ครับถ้าขอเสร็จแล้วก็อยากชวนพี่น้องทุกคนเนี่ยมาเดินตลาดน้ำแห่งใหม่กันนะครับอยู่หน้าวัดนี่เองครับคนที่นี่เขาจะเรียกกันว่าตลาดน้ำวัดจำปานั่นเองแหละครับ
วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดน้ำวัดจำปาเป็นแหล่งศูนย์รวมขายของกินของใช้แล้วก็นำวิถีชีวิตต่างๆมารวมไว้ที่นี่ด้วยนะคะ
สินค้าทุกอย่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นฝีมือของชาวบ้านระแวกวัดจำปาทั้งนั้นแหละครับมีทั้งของใช้ของเล่นผักสดๆในสวนมีแค่ไหนก็เด็ดก็เก็บเอามาขายกันแค่นั้นรวมถึงขนมไทยแสนอร่อยของบ้านแม่จวบนะครับอย่างเช่นข้าวตู้เปียกปูนถั่วกวนถั่วแปบอุ้ยน่าลิ้มลองทั้งนั้นเลยแหละครับ
คือมาก็ต้องกินร้านนี้ของพี่คำฟองเลยค่ะมีแกงบอน
มีขิงดองขนมจีนน้ำพริกขนมจีนน้ำยาซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์จากสวนที่เราทำเองนะคะอย่างบอนเราก็ปลูกเองถั่วนี่ก็ข้างๆบ้าน
อ๋อเหรอ อยู่แถวๆนี้ก็เป็นของในท้องถิ่นบ้านตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะฝั่งโน้นค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นขนมไทยๆ
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ฟักเชื่อมเราปลูกตอนที่น้ำท่วมนี่ก็จะเป็นขนมด้วงจะลักษณะเหมือนกับขนมเล็บมือนาง
จริงๆเหมือนขนมเหนียวเนาะ
ใช่ขนมเหนียว
ขนมด้วงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นมีคนทำเนาะ
มันจะทำยากเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลานวดแป้งและต้องหมักแป้งเนื้อมันจะออกมามันจะไม่เหนียวนุ่มมันจะไม่เนียน
สนนราคาไม่แพงนะครับกล่องละสิบห้าหรือยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนงานประดิษฐ์ประดอยเนี่ยชาวบ้านวัดจำปาอุ้ยฝีมือเขาไม่ใช่เล่นนะคุณผู้ชมแถมยังเอาวัสดุใกล้ๆตัวเนี่ยมาตกแต่งมาดัดแปลงอีกด้วยไปดูพร้อมๆกันครับ
อันนี้เป็นงานอะไรเอ่ย
ประติมากรรมกระดาษขยะค่ะเป็นจากกระดาษเหลือใช้นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
เรานำกระดาษข้อสอบบ้างกระดาษหนังสือพิมพ์บ้าง มาทำอันนี้เป็นโครงการหารายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนนะคะ
อ๋อเหรอ
เราเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ก็จะเป็นรายได้สำหรับน้องๆไปด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ร้านของคุณลุงบุญทรงค่ะบอกว่างานเป็นแบบกะลามะพร้าวนี่เลยเอามาทำประดิษฐ์เป็นชิ้นงานได้หลากหลายรูปแบบอันนี้น่ารักเนาะนกเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ฮะนกกระจอก
นกตัวจิ๋วๆอะไรเงี้ยอ๋อ
อ่านกกระจอกเข้าได้
แล้วมีกิ๊บเก๋มีติดนกตัวเล็กตัวน้อยลงไปด้วยเห็นไหมอันนี้เอาไปทำอะไรคะ
เพื่อสำหรับไว้ใส่ของใช้
กิ๊บเก๋เขาทำฝาเปิดด้วยอันนี้เป็นพวก
กาน้ำร้อนฮะ
น้ำร้อนใช่ไหมคะจะได้เก็บความร้อนได้อย่างนี้ไหมคะ
เก็บความร้อนได้ห้าหกชั่วโมง
อันนี้เป็นรูปช้างคุณลุงวาดเองปะคะ
นะ อันนี้หลานเขาวาดให้
หลานวาดให้ขายยังไงคุณลุงขา
ขายลูกนึงก็แปดร้อยมั่งพันหนึ่งมั่ง
อย่างนี้ใช่ไหมคุณลุงไปเอาแนวความคิดมาจากไหนคะที่มาทำกะลามะพร้าวทรงต่างๆแบบนี้
ก็ แบบนั้นเราก็นึกนึกเอาอ่ะแล้วเราก็คิดเองเนี้ยมัน
ส่วนใหญ่ก็คือทำจากสิ่งที่ตัวเองเห็นนั่นแหละแล้วก็เอามาทำเป็นอยู่ในรูปแบบของกะลามะพร้าวแบบนี้ถูกไหมคะอืม
ใช่ครับ ใช่ใช่
คุณลุงบุญทรงเนี่ยแกประดิษฐ์ของใช้จากลูกมะพร้าวมาสิบห้าปีแล้วแหละครับแกบอกว่ามะพร้าวมันเยอะก็เลยทำนู่นทำนี่ทำนั่นสนุกสนุกไปก็เลยกลายมาเป็นแบบที่เห็นเนี่ยแหละครับ <laughs> หัว create จริงๆคุณลุงและอีกร้านหนึ่งที่ create ไม่แพ้กันนะครับก็คือร้านสริมร้านนี้แหละครับหน้าร้านเนี่ยก็จะมีกลอนไพเราะเสนาะหูให้ลูกค้าอ่านเวลาทำไปก็ท่องกลอนไปเออเก๋นะเออ
โรยรุ้งเส้นเล่นสายเป็นลายสีเย้ายวนยีที่สมประจงหยิบ
เจือน้ำหวานซ่านใจไปไกลลิบอืม
ซาหลิมทิพย์นะฮะรสแท้แม่อารมณ์
อืม อืมซ่าริมทิพย์รสแท้แม่อารมณ์มันได้อารมณ์จริงๆค่ะคุณแม่หอมเลยก็แบบรสชาติน่าจะเป็นแบบดั้งเดิมเลยทีเดียว
ต้องขอบอกว่าทั้งกลอนทั้งซาริมทั้งตู้ทั้งโต๊ะเนี่ยคุณพี่แกนั่งตอกนั่งทำเองทุกอย่างเลยนะครับแถมสนนราคาของซาริมกะทิสดก็ไม่แพงด้วยครับสิบห้าบาทเท่านั้นเองหอมเย็นชื่นใจจริงๆเลยแหละครับ
เราจะมีพืชอีกหนึ่งอย่างที่ในกรุงเทพเนี่ยหาแทบจะไม่ได้แล้วนะคะก็คือเห็ดตับเต่ามันขึ้นที่ไหนเนี่ยแสดงว่ามันบ่งบอกได้ว่าดินที่นั่นอุดมสมบูรณ์จริงๆมันขึ้นเอง
มันขึ้นเองแล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะปลูกมันก็ได้ด้วย
ค่ะหนูเห็นแต่ดอกเล็กๆทำไมของพี่ดอกมันใหญ่จังคะของของคุณหมอทำไมถึงดอกใหญ่
มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดินละฮะมันมีปุ๋ยมีอะไรต่ออะไรที่อยู่ข้างในโดยมากมันจะเป็นพวกรากทางหลังใบทางหลังพอดินสมบูรณ์ดอกมันก็จะโต
หนูเอาไปทำอะไรได้บ้างอะคะ
ทำได้เยอะแยะเลยครับเช่นเอาไปแกงฉู่ฉี่ผัดกับไปกะเพรากับหมูสับต้มข่าก็ได้
พูดจะอยากจะลองชิมเลยนะคุณผู้ชมนะปกติเนี่ยนะครับตลาดทั่วไปถ้าเกิดว่าขนาดใหญ่เท่าฝาหม้อขนาดนี้ขายโลละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทครับแหมแต่คุณลุงแกขายกิโลละแปดสิบบาทเท่านั้นเอง <laughs> แหมราคาถูกอย่างนี้อยากชิมใช่ไหมล่ะในตลาดก็มีนะครับจะยำให้ชิมกันเลยล่ะครับ
หนึ่งเมนูแนะนำค่ะยำเห็ดตับเต่าด้านนี้เราจะเอามาทำอาหาร
อ่า ตับเต่านี่ต้องเอาดิบๆนะฮะเอาไปแช่น้ำปูนก่อนเพื่อให้กัดส่วนที่ดำออกแล้วก็มาต้ม
ค่ะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้
แล้วมาหั่นชิ้นเล็กอย่างนี้ฮะ
จะว่าเหมือนเห็ดหอมก็เหมือนเห็ดหอมเนาะเนื้อสีอะไรแบบนี้เนาะ
อ่า
เวลายำก็ใส่ตะไคร้เข้าไปหอมแดงมะม่วงเปรี้ยวกุ้งแห้งแล้วก็ปรุงรสแล้วแต่ชอบนะครับปิดท้ายด้วยกะทิเพิ่มความหอมลงไปอีกนิดหนึ่ง อุ้ยแม่เจ้า
หนูเห็นข้างๆน้ำลายไหล แล้วพูดคำว่าเปรี้ยวอ่ะ มีอย่างนี้ด้วยนะคะอืมอร่อยออกทั้งหมดแล้วเนี่ยเหมือนยำถั่วพูเลยอันนี้เขาจะมีรสชาติของเห็ดหนูว่าเหมือนเห็ดหอมแต่กลิ่นคนละแบบ
หากินที่ไหนไม่ได้นะครับนอกจากตลาดน้ำวัดจำปาแถวพุทธมณฑลสายหนึ่งนี่เองเลยครับย้ำนะครับว่าตลาดเปิดเฉพาะวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์เท่านั้นนะครับหาไม่ยากนะครับแม่ค้าตลาดน้ำวัดจำปาทุกคนเขารอต้อนรับคุณผู้ชมอยู่นะครับ
ในโอกาสที่รถเมย์มาเที่ยวชมนะคะ
กระเช้า ตายแล้วขอบพระคุณมาก
บอกรถเมย์ว่าอย่าทานหมดนะคะเผื่อพี่พี่หนูแหม่มแล้วพี่หนูเหมียวด้วยฝากเปียกปูนไปให้พี่หนูเหมียวนะ
เดี๋ยว น่ะ ดำเหมือนกันอย่างเงี้ยสิ
จะฝาก
ขนมเปียกปูนมาให้พ่อดำเหมือนกัน
ไม่ต้องห่วงเจ๊หนูเมียวไม่ต้องกลัวเราจะไปกลัวอะไรเรามีคนดีอยู่ทั้งคน น้อยนางหมวยเล็กเดี๋ยวนี้มันกล้าหาญชาญชัยนะ แทนที่ไม่มาแล้วจะมีของติดไม้ติดมือยังมาว่าเจ๊ฉันดำอีกถึงแม้ว่าจะดำจริงๆก็เถอะวะ
ไม่ต้องช่วยดีกว่า
อ๋อเหรอ
ให้มันเลย
หรือไม่นะไอ้หมวยเล็กไม่ต้องมาเลยเพราะฉันมีน้องคนดีแล้ว คนดีลองได้มาตลาดสดสนามเป้า เห็นไหมทำด้วยไหม
ได้ได้ที่แม่ค้าแถวตลาดน้ำวัดจำปาเขาใจดีนะใครซื้อของก็ลดแลกแจกแถมนะไปเที่ยวกันนะคะเสาร์อาทิตย์ถ้าหากว่าไปไหนไม่อยากจะไปเดินห้างมากมายนะไม่อยากจะตากแอร์ไปเจอของธรรมชาติธรรมชาติไทยๆตลาดเป็นกันเองแบบนี้ก็ได้นะคะอยู่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ
จ้ะ อืม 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 อืมช่วงนี้ก็เทศกาลกินเจด้วยใครที่กินจงกินเจเห็ดก็ถือว่าช่วงนี้แหละขายดิบขายดีเลยมีประโยชน์ช่วงนี้เลย
อืม เห็ด ตับเต่า
นะไอ้อย่างหนึ่งถ้าหากว่าช่วงกินเจนี้ใครมีโอกาสก็กินเผื่อพวกเราสามคนด้วย
เพราะเราไม่กิน
ขอร่วมขอร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะอนุโมทนาด้วยอ่ะ
นะคะโอ้แม่คุณเอ๋ย
ขอให้ทุกคนสุขภาพดีกันทั่วทั่วหน้าในช่วงเทศกาลกินเจนะคะวันนี้เราสามคนแหม่มเมียวและคนดีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เหมียวและ
โพลิพัทจัดให้